กาแฟนะคะ อาหารเช้าตอนเที่ยง แล้วก็มีแตงไทยนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือทำต้มยำกุ้งนะคะ กับปลาทะเลนะคะ เดี๋ยวให้ปลาสุกนิดนึงนะคะ ทำต้มยำ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำกุ้ง บวกกับปลานะคะ อันนี้ก็คือใบโหระพาฝรั่งนะคะ อันนี้เราก็กินกับข้าวสวยนะคะ อันนี้เราคนละ นี่ค่ะ ก็ดัดแปลงมาอาจจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ก็พอใช้ได้นะคะ ก็ใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี่สาซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ ของไร่ทิพย์เนาะ เฮ้ย สวยสวยแดดเปรี้ยงนะคะ กระจกก็ไม่ได้ล้าง มืดมัวจริงๆ อ๋อ เรามาเส้นนี้ ทางลัดนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเขาก่อสร้างถนนเนาะ ซ่อมแซมถนนนั่นเอง อันนี้ทางลัด เออ แปลกดีเนาะ อ๋อ เส้นนี้ เส้นนี้ ทะลุตรงนี้ โอเค วันนี้เรามาเดิน พักผ่อนหย่อนใจวันอาทิตย์นะคะ ที่หมู่บ้านบาดมุนสเตอร์นะคะ นานๆได้มาทีเนาะ เพื่อนๆ โอ้ ได้ยินเสียงนก ให้ดูน้ำตก ธารน้ำไหลนะคะ เป็นลำธารนะคะ ไหลเลาะภูเขาไปฝั่งโน้นเนาะ ตรงนี้เขามีอะไรเอ่ย เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ว้าว สวยมาก บรรยากาศนะคะ เดินข้ามสะพานไปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเดินสวนฝั่งโน้นกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินเลาะลำธารไปนะคะ มันก็จะเห็นลำธารตรงนี้นะคะ ว้าว บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เริ่มมีลมละ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะข้างทางตรงนี้ไปนะคะ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องรุยรุยไปถ่ายลำธารนิดหน่อยนะคะ ว้าว ตรงนี้นะคะ โอ้ ตรงนี้น้ำมันแห้งอ่ะเพื่อนๆ โอ้ my god ว่ามีสองเส้น ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เดินได้นะคะ อืม น้ำแห้งอ่ะ เห็นซากหอย ว้าว สวยมาก อืม โอ้ สวยมากเลยอ่ะ คือน้ำมันแห้ง อุ้ยผีเสื้อเต็มเลยพี่ซัน ผีเสื้อสวยมาก นะ ว้าว ผีเสื้อตามธรรมชาตินะคะ ตรงนู้นก็เป็นที่ตั้งแคมป์กันเนาะ นอนแคมป์ใกล้ลำธาร ว้าว สวยนะคะ สวย อันนี้คือดอกไม้ นี่ค่ะ เป็นที่ที่เช่าของผึ้งนะ นี่ สวยเนาะ ผ่อนคลายดีเนาะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะเพื่อนๆ ผีเสื้อ ดอกไม้ป่านะคะ ผีเสื้อเยอะมาก จับภาพไม่ทัน โอ้ย ปีนี้รู้สึกว่าร้อน ร้อนมากๆ เพราะว่าน้ำมันแห้งปกติน้ำมันจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ เห็นไหมพี่ ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย โอ้นี่ค่ะ น้ำมันแห้ง ร้อนจริงๆ อ๋อ ตรงนี้เป็นรถบ้านนะคะ ข้างบนนู้นก็เป็นปราสาทนะคะ เราเดินได้เนาะ เดินเล่นได้ ตรงนี้จะเป็นโขดหินค่ะ ปกติน้ำมันจะไหลหลากมาก พาเพื่อนๆเดิน โอ้ มีกบด้วย มีกบด้วย นี่ค่ะ ว้าว น้ำแห้งมากเลยอ่ะ ดูพ่อใหญ่นั่น นั่งเรือ <laughs> ท่าทางแกจะร้อนเนาะ ตรงนี้วิวสวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก น้ำแห้งมากเลยอ่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ว้าว <laughs> เป็ดเล่นน้ำ วันนี้ถือว่าร้อนอ่ะ ยี่สิบเก้าองศาถือว่าร้อนมาก ทางไม่เรียบนะคะ ทางไม่เรียบ จะเดินตรงไหนดี ปึ๊บ จับภาพผีเสื้อไม่ทัน โอ้เดินกลับเลยเว้ย พอใหญ่เดินกลับ เดินออกทางนี้เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วเราไปเดินสวนกันต่อ เฮ้ย เสียงอะไรร้อง เป็ดวะ ฮะ คุกมา ฮะ สวัสดี สวัสดีครับ เหมือนเป็ดร้องเลยอ่ะ นี่ เป็ดเรืออะไร <laughs> เออ ฮะ อ่า ตรงนี้ เขามีปั่นเรือกันนะคะ เสียงอะไรร้อง สงสัย <laughs> คุณชายสงสัย คืออะไรคะ สาก็ไม่กล้าถ่ายเขาตรงๆอะนะ เออ มาเช่าเรือปั่นกันเนาะ ช่วงหน้าร้อน ฮอตรู มีดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินดูตรงนี้ ดูเด็กคนนี้มันพูดกับเราเฉยเลย <laughs> ชวนเธอมาดูต้นไม้ตรงนี้ <laughs> ว้าว สวยนะ ดอกไม้ตรงนี้สวย นานๆได้มาเดินเมืองนี้ทีแล้วเราพาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ มีดอกไม้อะไร อันนี้ก็จะเป็นตู้หนังสือนะคะ เรายืมไปดูในสวนได้ แล้วก็เอามาคืนนะคะ ว้าว ตรงนี้สวยนะ นี่มีดอกกุหลาบด้วย งามอยู่นะ งามอยู่ มีโต๊ะให้นั่ง โอ้ย ลมเย็น อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเมืองบาดมุนสเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ นะคะ สวยมาก มีกุหลาบด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อดอกกุหลาบนะคะ ก็เพิ่งมาปลูก เหมือนกุหลาบแคะเลยอะ เนี่ย ดอกมันจะเล็กๆอย่างนี้ ดมดูแล้วกลิ่น กลิ่นน้อยมาก ไม่ค่อยมีกลิ่นเลย แต่มีเหมือนกัน แต่ว่ามัน นิดๆอะ มันออกนิดๆ แล้วดอกมันเล็กค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สวย เหี่ยวหมดแล้ว เออ ดอกนี้สวย บ้านเราก็เรียกดอกเบญจมาศใช่ไหม สวยมากเลย บวกกับบรรยากาศแบบนี้นะ นึกถึงตอนที่เขาบรรเลงเพลงนี้ นึกถึงตอนไปเที่ยวออสเตรียนะคะ บรรยากาศเหมือนมากเลย สวยมากค่ะเพื่อนๆ มาถ่ายหลายที่แล้วเนาะ มาถ่ายหลายครั้งละ แต่ละครั้งก็มาแบบว่า ฤดูที่แตกต่างกันนะคะ นี่เซอร์บันเซชูนเนาะ นี่เขาเอาต้นปาล์มมาไว้ใหม่ อันนี้คือคาเฟ่นะคะ กาแฟอาหารว่างขายเค้ก แต่รู้สึกว่าทำไมคนเงียบจัง คนเงียบเงียบ เงียบมากเลยอ่ะสวนนี้ ค่อยมีคนเลย เดินตะรุตรงนี้ไปนะคะ อ่า อันนี้ดอกอะไรเนาะนี่ ไม่รู้จัก สวยมาก วันนี้ร้อน อ่า ข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่รู้สึกว่าคนเงียบ ไม่ค่อยมีคนมากินเท่าไหร่ ร่มรื่นดีเนาะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ สงสัยคือใบอะไร เหมือนใบกัญชาบ้านเราเลย ตรงนี้คือสปาเกลือนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีระบบทางเดินหายใจไม่ดี แล้วก็เป็นพวกโรคหัวใจนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนสูงอายุค่ะ เหมือน มานั่งแล้วก็สูดเข้าไป ให้ปอดรู้สึกดีนะคะ จะเย็นมากเลยอะ ขากลับแล้วค่ะ ร้อน เดินไม่ไหวค่ะเพื่อน กลับแล้วกลับแล้ว เราจะไปทาน สั่งเบอร์เมอรี่คิงกินนะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ